สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ และในวันนี้กลับมาเจอกับผมแวน KFC เช่นเคย แต่ในวันนี้ผมจะมารายงานข่าวเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นแบบสดสดร้อนๆ เกี่ยวกับดาวเตะชาวอาร์เจนตินาอย่างลีโอเนลเมสซี่ที่ในตอนนี้ได้แยกทางกับสโมสร Barcelona เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่า แล้วเขาจะไปที่ไหนต่อ โดยสโมสรที่เป็นตัวเต็งที่มีโอกาสจะคว้าตัวเมสซี่มากที่สุดในตอนนี้ก็คือปารีสแซงต์แชร์กแมง แต่ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ยังคงมีประเด็นต่างๆเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะทั้งมีข่าวว่าบาร์ซ่าจะทำการขัดขวางไม่ให้เมสซี่ย้ายไปปารีส เพราะสโมสร PSG ก็กำลังละเมิดกฎ Financial Fair Play อยู่เหมือนกัน และก็ยังมีทั้งประเด็นที่ว่าบาร์ซ่ากำลังพยายามเซ็นสัญญาเมสซี่ให้กลับมาใหม่ แต่ถ้าทำอย่างนั้นมึงจะจัดงานแถลงอำลาให้เมสซี่ไปทำไม ก็เรียกได้ว่าเกิดความชุลมุนวุ่นวายมากมายไปหมด มีหนำซ้ำสำนักข่าวของฝรั่งเศสหลายเจ้าก็ได้มีการปล่อยข่าวตั้งแต่เมื่อวานแล้วด้วยว่าเมสซี่กำลังเดินทางมาที่ปารีส ซึ่งก็ทำให้แฟนบอลปารีสจำนวนมากแห่มารอกันที่หน้าสนามปาร์คเดอปรินซ์กันตั้งแต่เมื่อวาน แต่ก็ได้มีปาปารัสซี่จับภาพของเมสซี่ยังว่ายน้ำเล่นอยู่ที่บ้านของเขาในกรุง Barcelona ได้ทำให้แฟนบอลปารีสต้องออกมารอเก้อ แต่ในวันนี้เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เอง สื่อหลักมากมายได้รายงานแล้วว่าลีโอเนลเมสซี่ได้ตกลงที่จะย้ายไปยังปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้วยสัญญา 2 ปียาวจนไปถึงปี 2023 พร้อมกับออปชั่นขยายสัญญาไปอีก 1 ปีจนถึงปี 2024 โดยที่เมสซี่จะได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ 21 ล้านปอนด์ต่อปี หรือตีออกมาคร่าวๆราวๆ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ก็เรียกได้ว่ารอบนี้น่าจะเป็นของจริงแล้วแหละ เพราะนอกจากนี้ก็ยังมีคนถ่ายภาพที่หน้าสนามคัมนูเป็นภาพของพนักงานสนามกำลังถอดถอนรูปของเมสซี่ที่สนามออก และก็ยังมีคนบันทึกภาพรถตู้เพิ่งขับออกมาจากบ้านของเมสซี่ไปยังสนามบินในกรุง Barcelona เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาเช่นกัน สื่อต่างๆก็รายงานแล้วว่าเมสซี่กำลังเดินทางไปสนามบิน เพื่อบินไปยังปารีสเพื่อเซ็นสัญญากับปารีสและรอวันแถลงการแบบ official จากทางสโมสร ก็เรียกได้ว่าใจหายจริงๆกับการอำลาสโมสรของเมสซี่ในครั้งนี้ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับแฟนๆบาร์ซ่าด้วย เพราะเมสซี่กำลังไปปารีสจริงๆแล้ว ในตอนนี้แฟนบอลปารีสก็ได้ออกมารอรับเมสซี่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะมีอะไรพลิกผันหรือไม่ ก็โปรดติดตามกันต่อไปนะครับ แล้วก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรายงานข่าวด่วนในวันนี้ ในช่วงนี้ก็อาจจะมีเหตุการณ์หรือมีอัปเดตอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์การย้ายทีมของเมสซี่มาให้ท่านผู้ชมฟังกันอีกเรื่อยๆนะครับเพราะก็ต้องบอกเลยว่าการย้ายทีมของเมสซี่ในครั้งนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ช็อกทั้งโลกเลยจริงๆ ก็ถ้าท่านผู้ชมคนไหนชอบเรื่องราวอะไรแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปกับ Football World ด้วยนะครับ และถ้าอยากรู้เรื่องราวอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้เลยสำหรับในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ